เปิดร้านแล้วนะคะ ร้านบิ๊กแปดตั้งขายดีพาณิชย์นะคะ ที่ติดถนนใหญ่นะคะ อยู่เส้นทางออกหนองหานนะคะ กุมภาวาหนองหานนะคะนี่นะคะ ร้านบิ๊กแปดตั้งขายดีพาณิชย์ร้านน้ำตาลตโนดเกวันนะคะ เกวันน้ำตาลตโนดติดถนนใหญ่นะคะ ติดถนนหลักเส้นหลักนะคะ เส้นไปสกลหนองหานนะพี่น้องนี่ค่ะ นี่น้ำตาลตโนดนะคะ นี่น้ำตาลตโนด นี่น้ำตาลตโนดนะคะ อันนี้ น้ำอ้อย อันนี้น้ำอ้อยนี่น้ำอ้อย อันนี้น้ำตาลตโนดนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลตโนดนะคะ นี่คือน้ำอ้อยน้ำตาลตโนดนะคะ เส้นสกลหนองหานนะคะ หรือว่าโทรมาที่ 0986219881 นะคะ หรือว่าเข้าไปดูในช่อง YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลตโนดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ ตอนเช้าคุณดื่มน้ำชาหรือยัง ลองดื่มดูนะคะ เพื่อสุขภาพน้ำชาเพื่อสุขภาพนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ